โหลสวัสดีครับ ผมการนะครับ จากช่องวิธีการจัดมาแล้ว Zhiyun Smooth X Combo ในราคาน่ารักน่ารักนะครับ เพียง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ฟังไม่ผิดครับ เดี๋ยวผมจะมีบอกวิธีการครับว่าซื้อยังไงให้ได้ราคาน่ารักแบบนี้นะครับ ที่ท้ายคลิปนะครับ อ้าว ก็ค่อยๆเลื่อนเปิดกล่องมันออกมานะครับ อ่า ดูภายในกันนะครับ อ้าว อันนี้จัดเต็มครับ มีกล่องที่เก็บอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับ มาแบบนี้เลย ถ้าไปซื้อแบบไม้เฉยๆก็มีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ผมมาครบเซต มีกล่องให้ด้วย แล้วก็มีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากราคานี้ กล่องก็ดีนะครับ สีดำ นี่ครับ ห่อมาอย่างดีเลยครับ นี่ครับ ก็ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ซี นะครับ ก็คือเอาไว้ชาร์จ แต่ว่าไม่มีตัวอะแดปเตอร์ให้นะครับ แล้วก็มีตัวกันชื้นนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ แต่คู่มือเนี่ยเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ว่าก็ดูรูปเอาครับ ดูรูปเอาก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวผมมีบอกครับว่าเออใช้ยังไงนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเหมือนเราก็อ่าสแกน คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ เขาก็จะบอกมีรูปภาพประกอบครับ ก็ดูไปได้ครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้ อ่า แกะครับ แกะ ปึ๊บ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  นี่ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ ห่อได้ดีมากนะครับ ชึบ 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 อ๋อ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือขาตั้งนะครับ ที่แถมมาให้ อืม อืม รูปทรงสวยงามครับ กระทัดรัดดีครับ พอดีพอเหมาะกับมือ โอ้ แบตไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องไปชาร์จก่อนนะครับ โหล ชาร์จแบตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูในตัวอุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับ ด้านข้างมันจะมีข้อเนี่ยครับ ต้องดูไว้นะครับ วิธีเปิดก็คืออันนี้นะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงลงมานิดนึง ครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเอง ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ มาดูตรงข้อนี้ครับ อย่าหมุนสวนนะครับ หมุนไปข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง เรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บ แล้วก็เดิม อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มเปิดนะครับ กดค้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไฟขึ้น อันนี้ถึงจะติดนะครับ อันนี้ก็ล็อกไว้ก็ได้ครับ นี่ครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ปลดล็อก อันนี้ล็อก เอาโทรศัพท์มาใส่นะครับ ตรงนี้ก็มีบอก อันนี้ก็คือให้เอาเลนส์มาใส่ เรียบร้อยนะครับ จะมาบอกวิธีการซื้อ Zhiyun Smooth X Combo ราคาน่ารักนะครับ ก็เข้าไปที่ Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Zhiyun Smooth X เน้นเลยนะครับ พิมพ์ว่าราคาถูกนะครับ ปึ๊บ search ไปเสร็จเลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับ จะมีของ Big Go ครับ คลิกเข้าไปครับ จะมีส่วนลดให้นะครับ ปึ๊บ เลื่อนลงมานี่ครับ ที่เป็นเขียวๆนี่ครับ ที่เขียนว่าช็อปสุดคุ้มวันเงินเดือนออกนะครับ แล้วก็มาเลือกของเรานะครับ Zhiyun Smooth X Combo นะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะเด้งเข้ามา Lazada ให้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้มีส่วนลด เจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำนะครับ จะมีบอกเราว่าสินค้าที่เราซื้อมันราคาสูงกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็พิมพ์ Zhiyun Smooth X นะครับ เข้ามา แล้วก็เลือก นี่ครับ ก็มีสองสีนะครับ สีขาวกับสีเทา ลองดูว่าชอบสีไหน อ่า อันนี้สีเทาหมดนะครับ อ่า ก็สีขาวแล้วก็ซื้อเลยครับ อ้าว กดผิดไปกดเพิ่มลงตะกร้านะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆก็กดซื้อเลยได้เลยครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็มีส่วนลดให้ เก้าสิบ บาทนะครับ เมื่อช่วงที่ผมซื้อเนี่ยมีส่วนลด หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอา หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้องรอวันที่ หก เดือน หก นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเยอะกว่านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เซตไปสู่ยูทูบเบอร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ดูแลรักษาตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิด บ๊ายบายครับ